โอ้ยกินข้าวจักทุ่มแล้วพี่น้องมากินข้าว ข้าวแลงกัน <laughs> สีกปลาแดกได้มื้อนี่ ตอนปลาแดก ตอนปลาแดกใส่บักพริกป่น บีบบักนาวหวดผงชูรสราด <laughs> บ่แม่นแจ่วเด้อืม อืม ส้มผักเสี้ยนกับส้มผักกาดใส่นำกัน บักพริกหน่วย มาบักแตงซื้อเพิ่นไว้หลายซอยเพิ่นเพิ่นมาหาขายก็เลยซื้อนำเพิ่น โอ้ยบ่เห็นพี่น้องเอาเห็นส่ำใดก็เดี๋ยวตะกร้ามันสิหลุดลงหันก็ยากไปอีก โอ้ย จะนายข่อย เอามันได้ส่ำนี้เอาส่ำนี้เด้อ มันสิขวมตะกร้าข่อยสิขวม เอ้ยเอามา เอาสีปลาแดกส่ำนี้ก็ส่ำนี้ละ พอได้กินข้าว เอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีตอนสองทุ่มสามทุ่มมากินข้าวผู้ผู้เฒ่าหนึ่งเขาไว้กล้องหนึ่ง ให้เพิ่นเบิ่งหม้อข้าวไว้ให้ข้างไว้ให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งไว้ให้หนึ่งเตาถ่าน เอ้ย มา มื้อคืนก็บ่กินแล้วก็บ่อยู่ท้องเด้ กินไปก็จักเป็ดจักไก่ญาติเอาไปมาก็ได้เทให้เขาเซย โอ้ยบ่เห็น เอาเห็นแต่ปลาแดกเห็นแต่บักอันนี้ละมา โอ้ยจับปลาแดก สีสีกเนี่ยเอามาสีสีก ส้มผัก อืมน้ำเฮียเนาะ อืมน้ำเฮียของข่อยเสียดายน้ำ <laughs> บ่ลองดอกเอาเปรี้ยวๆเถอะ อืม มันนี่ก็ได้อืมน้ำปั่นโอ้น่าจะมาแตะโดนแล้ว <laughs> มาค่ะมา นี่แตง เขาเรียบร้อยแล้ว ถ้ากินลาบเป็ดก็ขี้แตก กินนั่นลาบเนื้อมื้อเว้นก็ขี้แตกโอ้ย <laughs> งานเขากินแล้วก็งานเขา งานกินมันก็แซ่บ <laughs> เรามากมากเลย แต่ว่ามันอย่าง ท้อง ถือเผ็ดถือเข้มไปหน่อยนึงก็ คือบ่ต้องเปรี้ยวอ่ะก็ไปด้วยท้อง ไหลเลย อืม อยากให้กินหยังก็กินบ่ได้กินได้อยู่แต่ว่ากินแล้วต้องมียาพร้อมแต่ว่าข้อยบ่ค่อยให้เลากินยา ซื้อก็ยาก เขาสิให้แต่น้ำเกลือมา น้ำเกลือเราก็บ่กินให้กินให้ขี้ อืมอืม คือปลาแดก ส้มผัก <laughs> มื้อนี้ทำความสะอาดบ้านก่อนสิปิดบ้าน ฝุ่นหลายหลาย ลม ใบไม้เข้า ถูบ้านถูเรือนก็สิปิดบ้าน สิลงไปนอนไปนาพู้นล่ะ คุมื้อนี้ก็นอนไปนาล่ะ ห่วงเคลียร์ผู้เฒ่าเรียบร้อยแล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งก็สิลง ลงเลย ก็เฮ็ดเวียกนำ ตีสี่ตีห้าก็ขึ้นมาเบิ่งเพิ่น ยังดีอยู่ปีนี้มันหนาวบ่แรงปานใด หนาวแห้งโอ้ยบ่หลับนอนพี่น้องนอนค้าง <laughs> สุดสัตว์ ค้างคือคนไข้คนป่วยเก็บมันปวดหนาวฮอดกระดูกกระเดี่ยวพุ่น อืม มื้อนี้เวียกไปนาบ่หลายปานใดมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะ เพราะว่าเร่ง สองสามมื้อมาติดกัน พอหลับอยู่อ้าฮ่าฮ่าอยู่ <laughs> เงียบเนาะ วาสนา จ้ำปลาแดกก็แซ่บอยู่เลยล่ะ <laughs> อืม ฉีกปลาแดก <laughs> ส้มผักเสี้ยน อืม เมนูนี่กินผู้เดียวผู้เฒ่ากินนำบ่ได้ <laughs> พากินลาบไม่ขี้แตก <laughs> อืม ยางก็ใกล้สิได้ปิดฤดูกาลแล้วพี่น้องเอ้ย ใบไม้มันร่วงใบมันหล่น ลมหนาวเข้ามานี่แฮ่งหล่นหลายใบห่างละ อาจจะบ่เกินสิ้นเดือนมั้ง เฮ้ยปิดบ่ปิดถ้าได้งานใหม่เฮ็ดก็สิปิด ถ้าบ่ได้งานใหม่เฮ็ดก็บ่ปิด บ่มีรายได้ เฮ็ดไวๆก็บ่เหลือ <laughs> ถามผู้เฒ่าก่อน ปรึกษากับนางก่อน นางสิให้ปิดบ่ อืม แซ่บ ฉีกปลาแดกกับส้มผัก <laughs> อืมนี่ลองมึงเสร็จแล้วเออ อืม แซ่บ อืม บวยเราเพลงนะหน่วยนี่เอาออก <laughs> อืม เฮ้ยฮ้อนหูวาบแล้ว อื้อ อืม ออกฮ้อนหูวาบ อืม ทำนี่เนาะ ขอบคุณค่ะ